ไอซื้อตั้งร่าอันนี้โมได้ใจหนึ่อ่าได้เขียนเจ้าอันนี้เนาะโมนี้พาเบิรงการสักวัคซีนยูทีห้องหมอวแมนเนาะห้องกรารปกครองบางจันธบุร,รีเพราะว่าเฮาอยู่บางจันธบุรีเนาะเรื่องไรขอหนังสือก่อนฟอร์ซันจะมีะแบบฟอร์มประมาณนี้เป็นเขียนใช้วาหนังสือสมัครใจเข้าห้องในการสักวัคซีนโควิด19เนาะ ก็คือมีการเขียนรายละเอียดต่าง,งๆก็คือคาราเจ้าสมัครใจเข้าหวา่วในการสรฉีดวัคซีนป้องกันพญ,ญาอักสบปอร์ดจากเซจุลโลกเนาะคนละนาใส่พันใบเดี๋ยวโควิด19นี้กรุณาเลือกวัคซีนครัเขียนไปเลยว่าไฟเซอร์เนาะสำหรับแต่ละบอลจะมีวัคซีนเตลล่าสนิทด้วยเนาะอาจจะเขียนประมาณนี้เข้าไปให้เติมเนื้อในต่าง,ง,งๆนหน่อยครบถ้วนเพื่อเป็นใบหักประกันเนาะ โลยเพิ่อเคียนใชื่อหมายเหตุก็คือดังนั้นชาวประเจ้ายินยอมในการฉีดวัคซีนด้วยความสมัครใจเพื่อเป็นการสรุท่้นท่านในการห่างกายของตนเองเนาะรวมทั้งเป็นการลุดทรนการแพร่ระบาดของโควิด -19 ้ภายในประเทศก็คือในโลกเนาะแล้วก็ตื่น้อมูลใ้ต่างๆแล้วิ่นจะซักประวัติตามนี้เด้เนาะข้างลังเนาะิ่นจะเขียนให้เขียนประวัติตามนี้ซักประวัติตามนี้จะมีการมายนั้น เรื่องแมนโบแมนเรื่องอย่างต่างๆเนาะแล้วก็มีปัปจจุบันนี้ไฟเซอร์ก็เริ่มฉีดในประเทศเราแล้วเนาะเรื่องอ่ามีคนนั่งแบง่งระยะห่างกันประมาณนี้เนาะติดตามการฉีดวัคซีนฮออนต่อไปเนาะพ้อกันนี่บรรยากาศคนมาหาวัคซีน นอกจากนี้ก็จะเ่าสุฟังเกี่ยวกับาการฉีดวัคซีนวัคซีนในลาวตัวน,นี้มีมีสามยี่ห้อเนาะมีไฟเซอร์มีอ่าเอกตาซินเดกาและมีชินโนฟามส่วนบริษัทเฮาสิแม่น, House มนานวัคซีนไฟเซอร์เนอะอาะทั้งทั้งที่วัคซีนไฟเซอร์นี่เพื่นกนําหนดให้คนอายุ60ปีขึ้นไปและมีพยาพิจำโตเนาะแล้วมีน้ำหนักกายมอนสารเนาะเฮาเป็นคนที่ว่าเข้าเกณฑ์น,น้ำหนักเกิดเนาะเพราะว่าเขาน้ำหนักหลายแด ท่านหมอเิ่นก็นให้ซีดไฟเซอร์เนื่องจากว่าคนที่น้ำหนักหลายเนี่ยก็มีส่วนในการติดเสื้ออย่าง่ายว่าฉันเสนาเพื่เลยให้สิทธิในการซีดก่อนเข้าไปซีดก็จะมี3ขั้นตอนอนึงจะเอาบัตรคิวสองก็คือจะมาสัมภาษณ์แล้วก็มีการชั่งน้ำหนักแทกั่งต่างๆเนาะการเข้าไปก็เป็นระบบเนาะ มีจัดเอกสารให้เขียนไปพร้อมต่างๆเข้าไปก็นั่งทานนอยนึงเนะาะแพทย์อุณหภูมิการชอบถามเ้องต้น,นก็จะเป็นประมาณนี้ที่ว่าเข้ามาเนาะจะมีการสักประวัติจะมีการรอท่าสัมภาษณ์แล้วก็ซักยายเนาะแล้วก็ถือว่าจบการซักวัคซีนมัยยนมีอ่าสองช่วงเนาะห่างกันสามอาทิตย์แล้วก็มาซักเข็มที่สอง ขอเข้าใจทุกคนที่เข้ามาเบอ่งเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดซับสไคร้ทีนึงเลยเนาะเพื่อกำลังใจให้เขาขอบใจทุกคนเนาะจะมาแนะนำเรื่องลีต่อไปเนาะ